สวัสดีครับผม ครับ กะ กะสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็สิ พามา ตัดหนวด ตัดหนวดองุ่นนะครับ หนวดองุ่นนี่เราต้อง พยายามนะครับพยายามที่ ที่ซอยเขาออกนะฮะ ที่ตัดออกนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวเขามันใหญ่เดี๋ยวเขามันใหญ่มากนี่ผมเนี่ยมันมันสิไปรัดเจ้าของตาย นะครับมันสิไปรัดต้นมันสิไปรัดต้นแม่มัน มันสิไปรัดกิ่งมันสิไปรัดแม่มันตายนะครับ เพราะว่ามันแข็งนะฮะโอ้โห คัน คันเขาบ่ตัดออกนี่มัน มันจะแข็งมากเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องหนวดนี่ อ่ามันก็สำคัญนะครับเพราะว่าคัน คันเพิ่นได้ไปคันเพิ่นได้ไปรัดรัดลำต้นเจ้าของนี่ อ่าลำต้นเขาจะกิ้วเลยนะฮะบ่มันธรรมดานะครับหนวดองุ่นนี่เขาสิง้อหา เขาสิเกี่ยวหาง้อหานะครับ ง้อหาลำต้นแล้วก็เพื่อจะไปรัด นะครับคันยิ่งช่วงองุ่นที่จะออกลูกนี่ เขาจะไปรัดลำต้นนี่กิ้วเนี่ย นี่เขาบอกว่าหนวดองุ่นนี่สามารถที่รัดลำต้นรัดเจ้าของนี่ตายได้หมดทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องพยายามที่จะ ที่จะตัดนะครับ อ่าตัดออกเห็น เห็นตัวไหนเราก็ต้องตัดออกนะฮะ อ่าเราพยายามที่จะตัดออกนะครับผม พยายามที่จะตัด อ่าตัดหนวดมันออกนะฮะ นี่แบบนี้นะฮะ อ่านะครับ เพราะว่าขันปล่อย ขันปล่อยเขาขึ้นไป ปล่อยเขาขึ้นไปแก้หักแล้วนี่ เอ่อแข็งนะครับหนวดนี่ บ่มันธรรมดาครับหนวดนี่แข็งแข็งอย่างนี้นะครับหนวดองุ่นนี่เป็นเป็น เป็นหนวดที่แข็งนะฮะยิ่งยิ่งเป็น อ่ายิ่งที่เขาออก ออกช่อนะยิ่งเขาติดช่อแล้วปุ๊บนี่โอ้ยแข็งนะครับมันสิ พี่น้องเขาสังเกตว่าว่าองุ่นองุ่นช่อหนึ่งเนี่ยเป็นกิโลสองกิโลนั่น แต่ว่าเวลาเขาออกช่อหนวดมันนั่น แข็งมันแข็งจนว่า เขาเขาสามารถที่เราน้ำหนักได้เนาะ ผมก็เลยแปลกว่าที่แรกโอ้ก็แปลกใจอยู่ว่าเป็นหยังโอ้หนวดองุ่นนี่ คือแข็งแท้นะนี่นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่เห็นไหม นี่เขารัดแบบนี้นะครับเลยรัดจนว่ารัดจนจิ้วเลยนะอันนี้อันนี้อันนี้บ่แม่นนั่นนะอันนี้เป็นลวดนะปกติครับมันเขาได้รัดเขาได้เขาได้เกี่ยว เขาได้เกี่ยวใส่ตัวเจ้าของแล้วโอ้โห อ่าจนจิ้วขาดนะฮะแล้วก็สำคัญด้วยกันนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นการที่สำคัญที่เขาที่ต้อง ที่ต้องเอาออกนะครับ อ่า มันก็สำคัญที่กันนะฮะ ก็ว่างๆครับเฮ็ดไปครับ คอย คอยเฮ็ดไปคอยตัดออกนะฮะคอยนั่นไปเบิ่งจริงๆมันก็หลายนะครับมันหลาย วันนี้มันก็หลายเขาก็คอยเฮ็ดไปแล้วครับผม มันลางเทื่อมันก็บ่สามารถที่จะเบิ่งทั่วถึงได้นะฮะแต่ก็เห็นเขาก็ เขาก็เด็ดออกนะฮะเขาก็เด็ดออกแล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งเขาก็ เขาเด็ดออกแล้วปุ๊บมันก็ อ่าสารอาหารที่เขาเอาขึ้นมาเนี่ยเขาก็สิบ่ได้ไปส่งไปหาหนวดนะ เขาก็สิบ่ได้ส่งไปจังซี่นะเขาก็สิส่งไป ไอ้หา อ่าใบหา อ่าคันมันออกลูกก็ส่งไปหาลูกสินะ ส่งไปหาลูกนะฮะอ่า ส่งไปหาลูกเพื่อให้ลูกเขาสมบูรณ์นะฮะมันก็สิเป็นแบบนั้นนะครับผมแต่คันส่งไป ส่งไปหาหนวดส่งไปหาหนวดหานี่หลายมันมันแพร่ไปหลายปุ๊บเลยในเมื่อว่าลางเที่ยต้นมันก็บ่สมบูรณ์มันก็ทำให้องุ่นเฮานี่มันบ่สมบูรณ์ไปนำนะครับอืมฉะนั้นแล้วก็คือหนวดก็สำคัญนะครับนี่ต้นนี้กำลัง กำลังสมบูรณ์ครับกำลังแผ่ออกนะฮะเบิ่ง นะครับผมกำลังแผ่ออกนะครับอันนี้ อันนี้องุ่นสามเดือนนะครับสามเดือนกว่าๆนะครับ นี่ นี่นะครับองุ่นสามเดือนกว่าๆนะกำลังแผ่ออกนะครับ ก็บ่ต้องเอาไว้หลายนะครับที่ผมบอกในหลายคลิปนะครับ ที่ผมบอกหลายคลิปก็คือ ให้เขาเฮาเฮา อ่าเฮาเบิ่งสิ่งนี้เฮาพอรู้จักนะครับว่าว่าเฮาสมควรที่จะเอา อ่ากิ่งเคนไว้หลายปานใดนะครับหลายบ่กิ่งอามสิเอาไว้หลายปานใดนะเฮาเฮาเฮาดูส่ำนี้เฮาก็พอจะรู้จักนะครับว่าเฮาจะเอาไว้หลายขนาดไหนเพราะว่าเบิ่งการเจริญพันธุ์ของต้นเขานะครับ เฮาต้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งต้นเขาต้นเขาสามารถที่เลี้ยง เลี้ยงกิ่งได้เพียงพอบ่นะฮะอ่า ต้นเขาสามารถที่เลี้ยงกิ่งได้เพียงพอบ่ คันเลี้ยงกิ่งได้เพียงพอเฮาก็อ่าเฮาก็ปล่อย อ่าท่านเลี้ยงหยังก็เบิ่ง คือเฮาดูเรื่องหยังเฮาเฮาย่อมรู้นะฮะอ่าเฮาต้องเฮาเฮาย่อมรู้เจ้าของนะครับว่าเอออันนี้เฮา อ่าเฮาสมควรที่เอาไว้จั่งใดเฮาเฮาสมควรที่ ให้เขาขึ้นแบบใดเนาะเฮาก็นี่รู้นะนี่ของผมกำลังแต่ว่านี่ผม อ่า ผมพยายามที่จะให้ ให้หนึ่งมันเป็นร่มให้มันเป็นฮ่มนะให้มันเป็นฮ่มนะให้มันเป็นฮ่มมันเป็นซุ้มนะเออผมก็ผมก็ปล่อยไว้นำหลายคือกันนะฮะบ่ใช่ว่า เออจุดประสงค์ผมคือเป็นซุ้มนะแต่ว่าคันผู้ลางคนผู้ผู้เลี้ยงต้นหนึ่งสองต้น เลี้ยงไว้ตามกระถงกระถางสิเฮาครับ เฮาก็เบิ่งความสมดุลของลำต้นของลำต้นนะแต่ว่านี่มัน เอ่อมันสมบูรณ์นะฮะนี่อย่างผลมันสมบูรณ์นะต้นมันสมบูรณ์เบิ่งใบ ใบมันสมบูรณ์ใบใหญ่ใบหนานะฮะนี่ใบมันสมบูรณ์นะครับ ในเมื่อใบมันสมบูรณ์ใบใหญ่ใบหนามันสมบูรณ์แล้วปุ๊บนี่มันก็พร้อมที่จะขึ้นไปเลี้ยง อ่านำสารอาหารที่เขาได้จากรากนี่ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นขึ้นไปเลี้ยงกิ่งเขาได้นะฮะอืมนี่ นี่นะครับเบื้องต้นนี้ครับกำลังแผ่ออกนะฮะกำลังแผ่ออกหลายเลยครับนี่นี่กำลังแผ่ออกนะฮะก็เพราะว่าหยังเพราะว่า อ่าสังเกตว่าอันนี้เขาอยู่เขาอยู่ต้นเดียวนะเขาอยู่ต้นเดียวนี่มันจะสมบูรณ์แห้ง นะครับใหญ่สมบูรณ์นี่ซ้ำโปมือแหละครับนี่นี่ลำต้นสมโปมือเพราะว่านี่พอขึ้นสูงนะ พอต้นขึ้นสูงนะดูนะครับเบิ้งเบิ้ง ใหญ่ครับ พอขึ้นสูงนะขึ้นสูงประมาณสองเมตรกว่าๆเจ้าสามเมตรแล้วเขาเอาแพร่ออกมา แบบนี้นะครับ อืมเพื่อเพื่อจะทำเป็นสุ่มนะฮะทางนี้คือกันครับ นี่ทางนี้ก็แบบเดียวกันครับคือกันนะฮะนี่กำลังแพร่ออกนะฮะโอ้ยแตกยอดออกงามดีครับนี่แตกยอดกำลังกำลังถอดยอดออกมางามนะฮะนี่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้ทีนะเพิ่นได้ทีมันก็เพิ่นกำลังแพร่ออกนะฮะอืมแพร่ออกก็เพราะอย่างเพื่อ ต้นมันก็สมบูรณ์ใบก็สมบูรณ์นะใบสมบูรณ์เพิ่นได้รับสารอาหารที่เพียงพอสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นอย่างขันใบใหญ่ใบหนานะครับรากสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์แล้วก็ใบสมบูรณ์ใบเขาได้รับสารอาหารทางแดดนะอ่าทางแสงแดดนะเพื่อมีเพื่อได้เพื่อได้กินอาหารสองทางคือทางหลักกับทางแดด นะครับทางใบกับทางใบนะเพราะว่าใบเขาก็ มันต้องได้กินแดดนะครับ เขาสังเกตว่าครับว่าผู้ลางคนก็สังเกตว่าว่าเอ๊ะต้นไม้ไปหยัง อ่า ขันในป่าหกเทิบจังซี่นะเป็นหยังมันจึงต้นสูงต้นงามเพราะว่าหยังก็เพราะว่าเขาอยากขึ้นนะอ่าต้นไม้ยิ่งเข้าไปถางข้างล่างออกนะยิ่งเข้าไปไปตกแต่งเขาเอิ้นตกแต่งข้างล่างออกนี่ เขายิ่งจะสดขึ้นโอ้ยมีต้นงามใหญ่ๆนะเพราะหยังเพื่อเขาจะโผล่ขึ้นไปนะเขาจะโผล่ขึ้นไปหาแดดนะครับ นั่นนี่นี่นี่คือต้นไม้นี่นี่คือธรรมชาติของของของต้นไม้นะครับเพราะว่าไปหยังเขาอยากได้แดดเขาอยากเขาเนี่ยเขาว่าต้นไม้ต้องได้แดดได้แดดนะครับเนี่ย แล้วต้นไม้นะครับ เขาจะกินอาหารสองทางก็คือทางระบบรากนะฮะระบบรากก็คืออ่าได้ดูดซึบกินน้ำได้กินปุ๋ยได้กินฝุ่นได้กินจุลินทรีย์ธาตุ อ่าต่างๆนะฮะจากจากพื้นดินจากทางดินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือทางใบนะครับ ทางใบอ่าเวลาแสงแดดนี่โอ้ยงามงามดีครับนี่สังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งนะถอดใบถอดใบออกงามนะสวยงามนะครับผม นี่นะฮะ นะครับผมก็เอาท้ายไม้เบิ่งนะครับเป็นเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะอ่าสำหรับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ปลูกองุ่นหลายๆท่านนะครับ ผมก็ อ่าคอยเฮ็ดไปครับ มันทุกอย่างมันมันขึ้นอยู่กับเวลานะฮะเพราะว่าเฮาเฮาเบิ่งอ่ามันสิมันเร่งรัดบ่ได้นะปลูกต้นไม้อ่ามันก็มีเวลาเท่านั้นนะครับคันเวลาเฮามันมันสิคอยเป็นไปตามเวลาของมันเองนะฮะยิ่งเป็นองุ่นนี่จังได๋ก็ได้ก็ได้ออกลูกครับภายในหนึ่งปีนะฮะบ่ต้องไปเร่งครับมันไปเร่งมันจะได้เกิดนั่นบ่ได้ครับยิ่งเร่งหลายยิ่งตายเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งอยากเลี้ยงให้มันใหญ่อยากเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ก็คือ อ่าอยากให้ใหญ่ไว้ใหญ่สมบูรณ์ใหญ่ทันใจเจ้าของบ่แม่นหรอกครับผมมีแต่สิตายนะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องให้ไปตาม step นะฮะให้ไปตาม step ว่าเราเราสมควรที่จะให้ปุ๋ยเท่าไหร่ให้น้ำให้ปุ๋ยจักมื้อให้เทื่อนึงนะฮะแล้วก็รดน้ำนี่รดแบบใดเฮ็ดจั่งใดแบบใดเนาะมันเป็นไปตามเวลาของเขาแหละถึงเวลามาปุ๊บเขาก็พร้อมที่ออกลูกให้เราคือกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ